สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่ 11 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับเป็นวันพฤหัสบดี หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยเราคงได้เห็น ท่าทีของสมาชิก รัฐสภาซึ่งก็หมายถึงสส บางส่วนซึ่งก็หมายถึงสวบางส่วนไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งที่ว่าจะเอาตัวเลข500หรือว่าตัวเลข100นั่นแหละครับ แต่เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยัง อยากจะให้วิเคราะห์ต่อเนื่องกันไปว่าแล้วหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อจะมีผลยังไงกับการเลือกตั้งประชาชนจะตัดสินใจอย่างไรเพราะสุดท้ายแล้ว ตัวเลขจะออกมาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับคนที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกใครเข้าไปนั่งในสภา ก็คือประชาชน เพราะฉะนั้นวันนี้ผักกาดหอม ก็จะมาไล่เรียงให้ฟังกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปโดยหัวข้อที่ใช้ในวันนี้คือหัวข้อที่ว่าเห็นรัฐบาลหน้ารำไร ถ้าแปลกันแบบภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือว่าพอจะเห็นเคล้าหน้าเคล้าตาของรัฐบาลชุดหน้าแล้วนะครับเห็นแบบรำไรรำไรอยู่ว่าจะเป็นใครบ้าง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับผักกาดหอมบอกว่ายังไม่ตกนะครับ ร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยยังมีอายุถึง วันที่15สิงหาคม แต่ว่าวันนี้วันที่11แล้วนะครับ ผักกาดหอมบอกว่ายังไม่ตก คือถ้าหากว่าสมาชิกรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติเขาเกิดตกลงปลงใจกันเรียบร้อย ว่าทำแท้งไปซะก่อนถึงวันที่15สิงหาคมอันนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียกประชุมรัฐสภาขึ้นมาอีกนะครับก็ปล่อยมันไปครับ ปล่อยให้มันตกไปอย่างถาวรไปเลยนะครับแล้วก็กลับไปใช้ร่างกฎหมายเดิม ซึ่งเท่าที่ได้สดับ ตรับฟังมาเนี่ยนะครับสมาชิกส่วนใหญ่เขาบอกว่ากลับไปใช้ ร่างของรัฐบาลตามข้อเสนอของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็คือสูตรหารด้วย100นั่นเอง ก็ว่ากันไปครับ จะยังไงก็ว่ากันไป แต่ทีนี้มาถึงประเด็นที่ว่าแล้วใครแหละครับที่จะได้ประโยชน์จากกติกาการเลือกตั้งแบบนี้เนี่ยนะครับ เอาอย่างนี้ครับก็อย่างที่เคยเขียนไปถึงหลายครั้งแล้วนะครับว่าหารด้วยร้อยเนี่ยพรรคการเมืองขนาดเล็กที่เราเรียกกันว่าพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคเกิดใหม่ พรรคเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสสูญพันธุ์ครับ ส่วนพรรคการเมืองขนาดใหญ่ ก็จะได้จำนวนสสเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น สมมติฐานตรงนี้เนี่ยทำให้เราพอจะมองเห็นโฉมหน้าของรัฐบาลถัดไปอยู่รำไรรำไรนะครับว่าใครน่าจะได้เข้ามามีอำนาจในการบริหารประเทศหรือมีอำนาจไปครอบครอง อธิบายความกันอย่างนี้ครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นการต่อสู้กันของพรรคการเมืองขนาดใหญ่กับพรรคการเมืองขนาดกลาง ส่วนพรรคที่ไม่มีสสเขต ได้แต่สสปาร์ตี้ลิสต์จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็เตรียมตัวไว้แล้วกันนะครับ เตรียมตัวเซ้งที่ทำการพรรคเอาไว้ได้เลยนะครับ คืออย่างนี้ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกว่าหารด้วยร้อยแล้วผลการเลือกตั้งมันจะเป็นแบบไหนเนี่ยก็ให้นึกภาพอย่างนี้นะครับว่า นี่เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับพรรคเพื่อไทยในการชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์นั่นแหละครับเอาง่ายๆ แต่จริงๆนี่จะว่าไป จะไปบอกว่าพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกพรรคเขาก็ใช้กติกาเดียวกันนะครับแต่ว่าเมื่อคนเลือกพรรคเพื่อไทยมากกว่าก็ต้องยอมรับตามนั้นอันนี้เป็นสมมติฐานโดยเอาฐานคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับ สูตรหารด้วยร้อยเนี่ยมันคำนวณไม่ยากหรอกครับ แค่เอาร้อยไปหารคะแนนรวมที่คนไปใช้สิทธิ์อย่างเช่นคนไปใช้สิทธิ์35ล้านคนก็เท่ากับว่ามีสสปาร์ตี้ลิสต์1คนต่อคะแนนเสียงที่เลือกเขาคือจำนวน 350,000 คนง่ายไหมครับ แต่ถ้าเกิดใช้เกณฑ์การเลือกตั้งในปี 2562 เนี่ยนะครับกติกามันจะต่างกันนิดนึงคือพรรคพลังประชารัฐ ได้คะแนน popular vote คือคนเลือกพรรคนี้เนี่ย 8,441,274 คน มีคนเลือกพรรคเพื่อไทย 7,881,000 กับอีก 6 คนเพื่อไทยได้คะแนน popular vote หรือว่าคะแนนคนเลือกพรรคเนี่ยน้อยกว่าพลังประชารัฐนะครับ พลังประชารัฐ ก็จะได้สสปาร์ตี้ลิสต์ไป 24 คนถ้าเอาร้อยไปหารนะครับ ส่วนเพื่อไทยเนี่ยจะได้ปาร์ตี้ลิสต์22 คนแต่ขณะเดียวกันต้องไม่ลืมว่าระบบการเลือกตั้งเดิมเนี่ยพลังประชารัฐได้สสปาร์ตี้ลิสต์ไปเพียง 18 ที่นั่งเท่านั้น สมมติฐานเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเอาร้อยไปหารแค่นั้นเองส่วนเพื่อไทยเนี่ย เป็นศูนย์ครับเพราะว่าสสพึงมีมันเต็มเพดานอยู่แล้วเห็นไหมครับมันจะมีตัวแปรมีเงื่อนมีงำอยู่พอสมควรนี่แหละครับก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้แกนนำพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ย ก็มองว่าถ้าเกิดเอาร้อยไปหารมันก็เป็นคุณกับพรรคมากกว่าการเอา500ไปหาร แต่อย่างว่าแหละครับในการเลือกตั้งเนี่ย แต่ละพรรคการเมืองเขาก็ต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าฐานเสียงของตัวเองเนี่ยมันมีมากมีน้อยอะไรขนาดไหนถ้าหากว่ามีการแต่งตัวเลขเพื่อเอาใจนายเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าโอกาสแพ้ในสนามรบมันก็จะมีสูงมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของกระแสทางการเมืองเนี่ยไม่ง่ายครับ ต้องบอกว่าไม่ง่ายที่พลังประชารัฐจะได้คะแนนคนเลือกพรรคพลังประชารัฐสูงเท่ากับการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เพราะอะไร เพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าบัตรเลือกตั้ง1ใบกับบัตรเลือกตั้ง2ใบ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะทำให้พฤติกรรมการลงคะแนนเสียงของประชาชนเนี่ยแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยคือบัตร1ใบเนี่ยเอาตรงๆก็คือจำใจแล้วครับว่าต้องเลือกทั้งคนทั้งพรรค เพราะเป็นเบอร์เดียวใบเดียวแต่ถ้าเกิดบัตร2ใบเนี่ยมันเลือกคนใบหนึ่งก็ได้เลือกพรรคอีกใบหนึ่งก็ได้เห็นไหมครับมันแตกต่างกัน ทีนี้คนที่เลือกพรรคพลังประชารัฐเมื่อปี 2562 เนี่ยนะครับจะมีอยู่จำนวนหนึ่งที่จะถอยกลับไปเลือกพรรคเดิมที่เขาเคยเลือกกัน ส่วนหนึ่งก็จะเลือกพรรคที่แตกออกไปจากพลังประชารัฐนั่นแหละครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มการเมืองในพลังประชารัฐบางกลุ่มเริ่ม ที่จะส่งสัญญาณกันแล้วนะครับว่าอาจจะไม่ไปต่อกับพลังประชารัฐแต่อาจจะกลับไปรังเดิมต่างกับเพื่อไทยครับที่พยายามจะรวบรวมความเป็นหนึ่งเดียวกันเอาไว้เอาละอาจจะมีแตกออกไปบ้างอย่างเช่นพรรคไทยสร้างไทยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยแต่ว่าการแตกแบบนี้มัน ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรเลยนะครับเพราะว่าฐานเสียงส่วนใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพแต่อยู่ที่ภาคอีสานกับภาคเหนือซะมากกว่าเพื่อไทยไม่ต้องการแลนสไลด์ในสนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร แต่ต้องการชนะขาดในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสาน รู้ได้ยังไงครับก็ดูสิครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยนำโดยหัวหน้าครอบครัวย้ำนะครับว่าไม่ใช่หัวหน้าพรรคหัวหน้าครอบครัวอย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ย ทุ่มลงไปยังพื้นที่ทั้งเหนือทั้งอีสานอย่างเต็มที่เลยนะครับส่วนพลังประชารัฐก็พยายามอยู่เหมือนกันแหละครับแต่ดูมันว่ายังตามหลังเพื่อไทยอยู่หลายก้าวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากมันจบที่สูตรหารด้วย100เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับพรรคเพื่อไทยมากขึ้นไปอีก นี่แหละครับ1 2 3 4ที่ว่ามานี้เนี่ยทำให้เราอาจจะพอมองเห็นแล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะได้กลับมาบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่งภายใต้ข้อสมมติฐานที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเพื่อไทยได้กลับมาบริหารประเทศคำถามคือนายกรัฐมนตรีจะเป็นใคร เราก็จะได้นายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ครับเพียงแต่ว่านามสกุลเดิมเท่านั้นเองคือจากตระกูลชินวัตรนั่นแหละครับ เอาละครับ นี่คือภาพคร่าวๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งครั้งถัดไปหรือว่าครั้งหน้าเนี่ยนะครับและลุงตู่ล่ะครับอาจจะมีคนถามคืออย่างนี้ สำหรับลุงตู่เนี่ย โอกาสที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งมีไหมมีครับแต่ว่ามันยาก ยากเหมือนกับต้องเข็นครกขึ้นภูเขาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กลับลงไปงมเข็มในมหาสมุทรอีกครั้งหนึ่งมันยากครับ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ลุงตู่เนี่ยโชคไม่ดีคือรัฐบาลชุดนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับต้องบริหารประเทศภายใต้แรงกดดันสารพัดสารพันเลยมากมายจริงๆนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดเรื่องของสงครามเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำเป็นประวัติการณ์ทั่วโลกนะครับและก็ตกต่ำยาวนานเข้าสู่ปีนี้ซึ่งเป็นปีที่3เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เอาละ ถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีผลงานมากมายโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่มีการปฏิรูปกันขนาดใหญ่ชนิดที่ เรียกได้ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่เคยคิดที่จะทำแล้วครับไม่มีหรือทำก็ทำไม่ได้ แต่ยังว่าล่ะครับสำหรับการเมืองไทยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่ประชาชนอาจจะไม่พอใจรัฐบาลแล้วก็ต้องการคนใหม่เข้ามาแทนอันนี้ต้องเข้าใจได้นะครับ มันไม่มีหลักประกันอะไรหรอกครับที่จะบอกว่าคนใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยจะทำได้ดีกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรไม่มีหลักประกันก็ลองดูรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับบริหารประเทศยังไง บริหารประเทศไม่ได้แถมยังจะสร้างปัญหาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ กติกาการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การคัดกรองคนเท่านั้นแหละครับมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของประชาธิปไตยแต่ว่าการคัดกรองที่ผิดพลาดเนี่ย อย่าลืมนะครับมันสามารถที่จะนำไปสู่หายนะขึ้นมาก็ได้นะครับประเทศไทยเราอาจจะวนกลับไปสู่การเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2540 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่ากติกาการเลือกตั้งมันมีความใกล้เคียงกันเหลือเกิน การชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ของพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคอะไรก็ตามถ้าเป็นการชนะแบบแลนด์สไลด์ผลที่ได้มันคืออะไรมันคือการนำกลับไปสู่เผด็จการรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนเนี่ย มันคือกติกาการเลือกตั้งเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่เราไม่เคยเปลี่ยนเลยคือความคิดของนักการเมือง นักการเมืองวันนี้เนี่ยยังเล่นเกมกันอยู่ ยังทำสภาล่มกันอยู่แล้วก็อ้างว่านั่นคือสิทธิ์ที่ทำได้เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในระบบรัฐสภาเพื่อยับยั้งกฎหมายที่เขาอ้างว่าไม่ชอบธรรม มุมหนึ่งเนี่ยมองกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับเพราะว่ามันคือกฎหมายเลือกตั้งสสซึ่งเป็นคนออกกฎหมายย่อมมีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง แต่แทนที่จะพิจารณากฎหมายกันอย่างสง่างามเนี่ยก็กลับไปใช้วิธีการให้สภาล่มเพื่อให้กฎหมายมันตกไป มันคืออะไรล่ะครับ มันเป็นแท็กติกที่ทำได้ครับแต่ว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งกันแล้วกันพี่น้องประชาชนต้องไปคิดดูว่าจริยธรรมกับแท็กติกอันไหนมันสำคัญกว่ากันนะครับในแง่สปิริตทางการเมืองนี่แหละครับวิธีการแบบนี้มันจะกลายเป็นมาตรฐานการทำงานตามใบสั่งเพราะฉะนั้นโอกาสหน้าไม่แปลก ถ้าหากว่าจะประสบพบเจอกับกรณีที่มีพฤติกรรมใกล้เคียงแบบนี้อีกนะครับไม่แน่หรอกครับวันหนึ่งเนี่ย อาจจะมีกฎหมาย ที่เป็นประโยชน์กับประชาชน เสนอเข้าไปในสภาปุ๊บแต่บรรดานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะเพิ่งนึกขึ้นได้เหมือนกันว่า ตัวเองเสียประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เขี่ยกฎหมายมันทิ้งไป ตามใบสั่งพฤติกรรมเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันมีบรรทัดฐานให้เห็นแล้วนะครับ ร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยผักกาดหอมบอกว่าเป็นกฎหมายสำคัญมีศักดิ์เหนือกว่าร่างพระราชบัญญัติธรรมดาธรรมดา แต่ว่ากระบวนการพิจารณาร่างกฎหมายของรัฐสภานี่แหละครับ ตั้งแต่วาระแรกจนถึงวาระที่3เนี่ยทำกับร่างกฎหมายฉบับนี้เหมือนกับเป็นร่างกฎหมายเป็นแบบฝึกหัดชั้นอนุบาลอย่างนั้นเลย นึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน นึกจะขีดก็ขีดนึกจะฆ่าก็ฆ่านึกจะฉีกทิ้งก็ฉีกทำกันง่ายๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับจะหารด้วย100หรือว่าหารด้วย500เนี่ย มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยคนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือประชาชนต่างหากที่สำคัญที่สุดประชาชนเลือกใครมากที่สุดก็ต้องให้คนนั้นแหละครับได้สิทธิ์ในการตั้งรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศก่อน แต่ทีนี้มันก็ยังติดอยู่ แต่ว่าโครงสร้างการเมืองของไทยเราเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับฝั่งหนึ่งมีระบอบทักษิณยืนระยะโกงมาตั้งแต่รัฐบาลพี่ชายยันกระทั่งรัฐบาลน้องสาวแล้วก็กำลังถูกจับตามองว่าจะสืบทอดโดยรัฐบาลของลูกสาวต่อไปหรือไม่ นี่เป็นฝั่งหนึ่ง กับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการต้องการสืบทอดอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะหารด้วย100หรือว่าจะหารด้วย500ก็ตามเนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้อีกหลายปีนะครับ